คลิปนี้เราก็มาชมพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่ เห็นไหมครับ พิมพ์ใหญ่ เพื่อนๆจำไว้นะครับ พิมพ์ใหญ่จะต้องมีเส้นนี้มาสิ้นสุดตรงบริเวณนี้ นี่ครับ บริเวณแขนนี้ นี่คือพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ไม่ใช่องค์พระนะครับนะไม่ใช่ว่าพระองค์ใหญ่แล้วจะบอกว่าพิมพ์ใหญ่ไม่ใช่นะครับนะ พิมพ์ใหญ่นี่ครับ เข้าไปดูได้ถ้าใครยังไม่เข้าใจ พิมพ์ใหญ่จะต้องมีเส้นนี้เส้นเดียว ถ้าไม่มีเป็นพิมพ์อื่น เห็นไหมครับ การแยกพิมพ์พระ พอหยิบพระขึ้นมาครูบาอาจารย์หลาย ๆ ท่านก็บอกว่าให้ดูพิมพ์ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ แล้วสิ่งที่ตามมาคือ ถ้าข้อมูลส่วนตัวของผม ผมจะดูพระมีรอยตัดหรือเปล่า เห็นไหมครับ นี่คือ บล็อกแม่พิมพ์ เห็นไหมครับ นี่คือเส้นบังคับไอตัวที่ตัดเห็นไหมครับ นี่คือบล็อกแม่พิมพ์ อันนี้คือส่วนที่ตัด นี่คือบล็อกแม่พิมพ์ อันนี้คือส่วนที่ตัด ถ้าเราไปเจอพระลักษณะแบบนี้ ทุกครั้งที่ผมพูดไปคือ มีโอกาสเป็นพระแท้สูง นี่แหละครับอ่าเบสิกเบื้องต้นคร่าวๆนะครับนะอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหลังสักนิดนึง อันนี้เป็นบริเวณด้านหลัง สิ่งที่เราเห็นคือหนึ่ง สอง สาม แล้วที่เห็นตามมาคือเม็ดขาวๆทั่วองค์พระ อันนี้เดี๋ยวผมจะมาลงกล้องให้ดูทีหลังนะครับนะ จะได้ไม่เป็นการสับสน เดี๋ยวพาเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหน้า เห็นไหมครับ พอเราลงกล้อง สิ่งที่เราจะเห็นก็คือ มวลสาร เห็นไหมครับ มวลสาร รอยปริ มวลสาร แล้วที่เราเห็นบริเวณพระพักตร์ของพระสมเด็จ เราดูดีๆนะครับนะ ถ้าใครเคยดูคลิปผมบ่อยๆ สิ่งที่ผมจะชี้ให้ดูตอนนี้คือ บริเวณพระพักตร์เห็นไหมครับ อันนี้จะเป็น เห็นไหมครับ ไม่แบนนะครับนะ อันนี้จะแบนๆ แต่อันนี้เห็นไหมครับ จะเป็นจุดตุ่มๆเกินขึ้นมาเหนือองค์พระ ถ้าข้อมูลไม่ผิดพลาด อันนี้คือการงอกของปูนเปลือกหอย ดูดีๆนะครับนะ เห็นไหมครับ ลักษณะของเขา เห็นไหมครับ จะไม่เหมือนกันกับบริเวณ ตรงนี้ เห็นไหมครับ อันนี้นี่เห็นไหมครับ จะเป็น แท่งๆเหลี่ยมๆแต่อันนี้จะเห็นไหมครับ จะแบนๆลาบๆถ้าเราไปเจอลักษณะแบบนี้ จะเป็นการงอกของปูนเปลือกหอย เห็นพระพักไหมครับ พระพัก จะออกเหมือนไข่จิ้งจก แต่ สิ่งที่เราเห็นคือ เห็นไหมครับฝั่งนี้ จะโค้งๆฝั่งนี้จะออกเหลี่ยมๆคือ เป็นการก้ำกึ่งระหว่าง สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดกับพระพักผลมะตูม เห็นไหมครับ นี่ครับ ถ้าใครยังนึกไม่ออกให้ไปดู พระพักสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดกับพระพักผลมะตูม แต่อันนี้ได้มาอย่างละครึ่งเห็นไหมครับ พระองค์นี้พอกดไม่ติดไม่มีลำคอ เห็นไหมครับไม่มีเส้นพระเกศ เดี๋ยวผมจะ เลื่อนไปเรื่อยๆเพื่อนๆดูตามผมมานะครับ นี่คือ ที่ผมบอกว่า เป็น ปูนเปลือกหอยที่งอกขึ้นมาแต่อันนี้เห็นไหมครับ จะแบนๆลาบๆน่าจะเป็น ผงพุทธคุณ หรืออาจจะเป็น ปูนเปลือกหอยที่ ยังไม่ได้งอกขึ้นมา ปูนเปลือกหอยก็มีสองอย่างคืองอกขึ้นมากับ ยังไม่งอก อันนี้แยกแยะนะครับนะ แยกแยะแยกแยะเพราะว่า ในพระสมเด็จมีโอกาสเป็นไปได้หมดทุกอย่าง พระองค์นี้พอ กล้องจับได้ชัดเห็นไหมครับ มีอยู่คลิปหนึ่งของผมเป็นเนื้อขาว ไหล่ฝั่งนี้จะยกสูงขึ้นมาถึงนี่เลย แต่องค์นี้ก็เช่นกันเห็นไหมครับ จากที่ว่า สูงแต่ไม่สูงมาก แต่เราดูโดยสายตาก็เห็นใช่ไหมครับ ว่า ขวามือเรา ไหล่จะสูงเห็นไหมครับพอไหล่สูงสิ่งที่ตามมาก็คือ ซอกรักแร้ก็จะสูง เห็นไหมครับนี่คือธรรมชาติในองค์พระ ถ้าเราไม่สังเกตเราจะไม่ได้พระแท้นะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเราสังเกตเห็นไหมครับ ช่องไฟฝั่งนี้ ถ้าเราดู ก็จะ แคบกว่าฝั่งนี้นิดหนึ่ง เห็นไหมครับ แขน เห็นไหมครับ ปกติ เส้นในนี้จะตรงแต่องค์นี้เห็นไหมครับโค้งนิดๆฝั่งนี้ เห็นไหมครับ โค้ง เอกลักษณ์ของเขาที่เราจะเห็นอยู่บ่อยๆก็คือ หัวไหล่ฝั่งนี้ จะโค้ง พอโค้งลงมาน่าเสียดายว่ามีเม็ดสีฟ้ามาบัง แต่สิ่งที่เราเห็นเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ การหักศอก เห็นไหมครับ หักปุ๊บ พระองค์นี้ถ้าเราดูดีๆ เห็นไหมครับมือจะไม่อยู่ตรงกลาง ถ้ามืออยู่ตรงกลางเขาจะมาอยู่บริเวณนี้ เห็นไหมครับ แต่องค์นี้ แขนฝั่งนี้สั้น แขนฝั่งนี้ยาว เห็นไหมครับ นี่คือการสังเกตนะครับนะ เห็นไหมครับพอพระ ไหล่ฝั่งนี้สูง สิ่งที่เราเห็นคือ มีความผิดเพี้ยนเห็นไหมครับ แขนฝั่งนี้สั้นแขนฝั่งนี้ยาว เห็นไหมครับ พอฝั่งนี้สั้นฝั่งนี้ยาว สิ่งที่เราเห็นตามมาคือมือ มือถ้าอยู่ตรงกลางเขาจะต้องอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับแต่มืออยู่เยื้องซ้ายมือเรา อกเห็นไหมครับ อกพระพอเราดูปุ๊บ จะเป็นอกวี ลักษณะนี้เป็นอกวีเล็กเพราะเห็นไหมครับ อกวีกันนี่ครับ กะเฉียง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 ลงมาเฉียงเฉียงเฉียงลงมา แต่ ถ้าใครสังเกต จะเห็นนะครับว่า จากหน้าอกลงมา สิ่งที่เราจะเห็นคือ ฝั่งนี้ ถ้าหลายๆท่านสังเกต ฝั่งนี้ จะเนื้อจะหนา ฝั่งนี้เนื้อจะค่อนข้างบาง ไม่ได้เป็นทุกองค์นะแต่ให้สังเกต เพราะฝั่งนี้หนาเห็นไหมครับเนื้อฝั่งนี้ก็จะยาวยาวลงมา แต่เหนือสิ่งอื่นใดพอจากหน้าอกลงมา เห็นไหมครับ จะ กลมกลืนกลมกลืนลงมาพอถึงตรงนี้ปุ๊บ หน้าท้อง จะ กลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกันกับองค์พระ เห็นไหมครับนี่คือการสังเกต ถ้าเราจะดูพระ ให้เป็น เราต้องสังเกตเห็นไหมครับอย่างที่ผมบอกเห็นไหมครับมือ ปกติ เห็นไหมครับ จะต้อง เห็นไหมครับตรงลงมามือ อันนี้จะต้องมาอยู่ตรงนี้แต่ ฝั่งนี้แขนสั้น มือก็เลย เยื้องมาฝั่งซ้ายมือเราเห็นไหมครับแขนข้างนี้ก็เลยยาว เส้นชายจีวร เห็นไหมครับ เห็น สิ่งหนึ่ง ถ้าเราพูดกันแบบตรงๆแบบฟันธงเอาแบบให้ธงขาดก็คือ ลักษณะแบบนี้ เห็นไหมครับ เป็น รอย แตกราน แล้ว ผิวพระก็จะสมานเป็นเนื้อเดียวกัน แบบนี้ พูดได้เต็มร้อยว่าพระเก๊ทำไม่ได้ ไปดูได้ครับหลายๆคลิป เราลองเข้าไปดูแล้วจะเป็นอย่างที่ผมพูดถ้าเราไปเจอรอยแบบนี้ มีโอกาสเป็น พระแท้สูง เห็นไหมครับ เม็ดขาวๆจากที่ผมชี้ว่า เป็นการงอกของปูนเปลือกหอย กับเม็ดแบบนี้เห็นไหมครับ เม็ดแบบนี้ จะเบนลาบฝังลึกลงไปในองค์พระ เห็นไหมครับเขาจะไม่นูนไม่โผล่พ้นออกมาเนื้อพระ เห็นไหมครับ ทุกจุดทุกที่ การดูพระสมเด็จ เราต้อง ตาไว แล้ว สิ่งที่เราเห็น เราสามารถอธิบาย ตอบตัวเองได้ นั่นแหละครับ พระเก๊ไม่มีทางได้กินเรา เห็นไหมครับรอยปริ รอยปริไม่จำเป็นต้องเป็นรอยใหญ่เพราะ เห็นไหมครับ รอยปริอันนี้คือสมานเป็นเนื้อเดียวกัน เห็นไหมครับรอยปริเห็นไหมครับ ปริถ้าไปเจอปริอ้าอ้ากว้างกว้างแข็งแข็งทื่อทื่อ กระด้างกระด้างแต่พระองค์นี้เห็นไหมครับ นึกนุ่ม ฉ่ำนวล เนี่ยครับพระลักษณะแบบนี้ จะเป็นพระที่แก่น้ำมันตังอิ๋ว เห็นไหมครับ มวลสาร ดูนะครับเม็ดขาวๆเนี่ย ดูและจำไว้นะครับนะแยกให้ออกระหว่างว่าเป็นผงพุทธคุณหรือ เป็นปูนเปลือกหอยที่ยังไม่งอก เห็นไหมครับ ใน ช่อง ไฟ สิ่งที่เราจะเห็นคือคราบ ดำบ้าง จางบ้างเห็นไหมครับ นี่คือธรรมชาติ พระถ้าเป็นพระแท้ธรรมชาติเขาจะเกิดขึ้นทุกจุดทุกมุม อันนี้แสงเพี้ยนเพี้ยน แดงแดงขึ้นมาเพราะตอนนี้แดดจ้า แต่คลิปก่อนหน้านั้นแสงทึบๆเพราะ ไม่มีแดดเพราะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน เห็นไหมครับ สิ่งที่เราจะเจอ พอเราเจอแล้วเราต้องแยกให้ออกว่าเม็ดขาวๆเหล่านี้ คืออะไร เป็น ผงพุทธคุณ เป็นปูนเปลือกหอยที่ยังไม่งอก ก็เป็นไปได้อยู่สองอย่าง เห็นไหมครับ พระ พอ โอ้ตอนนี้แดดจ้าขึ้นมาเลย เห็นไหมครับ ในหลุม เห็นไหมครับ หลุมเล็กๆในสิ่งที่เราเห็นคือตอนนี้แสงจ้า เห็นไหมครับ คราบสกปรก แล้วเม็ดมวลสารเห็นไหมครับ พอยุบย่อยลงไป จะเกิด หลุมเกิดบ่อเกิด อะไรต่างๆที่เราเห็นนี่เห็นไหมครับ รอยปริ เห็นไหมครับ พระองค์นี้ เห็นไหมครับ มีรอยปริแต่รอยปริทำไม สมานเป็นเนื้อเดียวกัน เพราะ พระสมเด็จ อ้าวตอนนี้แสง เปลี่ยนอ้าวเราก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับนะ ในพระสมเด็จเห็นไหมครับ ตรงนี้จะปริใหญ่ เห็นไหมครับ ปริใหญ่อ้ากว้างแต่ตรงนี้ เล็กลงแต่อันนี้ สนิท พระสมเด็จเป็นพระมีชีวิต เขาจะมีการงอกของปูนเปลือกหอยขึ้นมาซ่อมแซม เห็นไหมครับ เนี่ยครับตรงที่ผมชี้บนเส้นซุ้มปริอ้ากว้างแต่ ข้างๆแขนเห็นไหมครับ รอยปริจะ สนิท เห็นไหมครับ เราก็มาเจออีกจุดจุดหนึ่งที่จะทำให้เราสังเกตได้ เห็นไหมครับ การงอก ของปูนเปลือกหอยที่โผล่พ้นเนื้อพระออกมา เห็นไหมครับ เราต้องแยกให้ออกว่า เป็นปูนเปลือกหอยที่งอกขึ้นมาเห็นไหมครับ เขาจะ ไม่เหมือนกับ เนื้อแบนๆราบๆที่ติดกับองค์พระ พยายามสังเกตดูนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับพระองค์นี้พอเรามาถึงตรงนี้เห็นไหมครับ สิ่งที่เราเห็นคือ ธรรมชาติที่เกิดจากเนื้อพระเห็นไหมครับ เนื้อพระจะไม่เรียบไม่ราบไม่ลื่นไม่แบน เห็นไหมครับนี่คือการงอกของปูนเปลือกหอยนี่คือ การงอกของปูนเปลือกหอย การปริเห็นไหมครับปริกว้างอันนี้ปริสนิท เห็นไหมครับเนื้อพระ จะ เห็นไหมครับเหมือนอย่างที่เราเห็น นี่คือ ธรรมชาติ ดูแล้วเราก็แยกแยะเห็นไหมครับ นี่ครับที่ผมเอามาทำเป็นคลิปนี่กะ อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูแล้ว แยกแยะ อ้าวแสงมาอีกแล้วครับผม มาซะจ้าเลยตอนนี้ อ่ะก็ <laughs> ปรับกันไปตาม สภาพนะครับนะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน เห็นไหมครับเม็ดแบบนี้เห็นไหมครับ จะเป็นเหมือนปูนเปลือกหอยที่งอกออกมา เห็นไหมครับ เนื้อใน กับเส้นซุ้ม เห็นไหมครับ แทบจะเป็นเนื้อเดียวกัน ถ้าเรามาเจอเส้นซุ้มกับเนื้อใน ลักษณะแบบนี้ จะมีโอกาสเป็นพระ ยุคกลางเพราะ พระองค์นี้ กดได้ค่อนข้างสวย จะมีไม่ติดเป็นบางช่วง เห็นไหมครับ ธรรมชาติขององค์พระนี่ครับพอ แสงเขาสาดเขาส่องมาสิ่งที่เราเห็นคือ ถ้าใครที่ได้ดู ของโบราณโบราณของมีอายุเห็นไหมครับ จะมีความเหี่ยวความย่น เห็นไหมครับ ความเหี่ยวความย่น เห็นไหมครับ เม็ดมวลสาร มาพร้อมองค์พระ ผิวทีแรกจะไม่มีหลุมไม่มีบ่อ แต่ผ่านการเวลาไป เม็ดนี้ยุบลงไป สิ่งที่เราเห็นก็คือ หลุมบ่อ รอยยุบ เกิดการ เป็นธรรมชาติขึ้นมา เห็นไหมครับ ลักษณะแบบนี้ ก็คือ สิ่งที่ เกิดขึ้นจากธรรมชาติ ถ้าเราสังเกตดู เม็ดนี้ เห็นไหมครับ อันนี้คือแร่ควอตซ์ ตามภาษาเขาเรียกนะครับนะ แร่ควอตซ์ สิ่งที่เราจะบอกว่าเป็นแร่ควอตซ์คือเห็นไหมครับเขาเป็นแท่งเป็นเหลี่ยมแล้วจะมีเม็ดเล็กๆขาวๆเห็นไหมครับสิ่งที่เราเห็นตามมาทั่วองค์พระ เม็ดเล็กๆขาวๆแบบนี้เห็นไหมครับ เขาจะ ไม่แบนไม่ราบ ไม่เหมือนเนื้อผงพุทธคุณ อ้าวสี อันนี้เป็นไปตามแสงของแดดนะครับเพราะว่า ช่วงนี้หน้าฝน ตอนนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผมเห็นไหมครับ นี่ครับ ถ้าเราสังเกตดู สังเกตดูเม็ดนี้นะครับนะ เห็นไหมครับ จะไม่นูนขึ้นมาจะแบนๆแต่ก็น่าจะเป็น ปูนเปลือกหอย แต่เม็ดนี้เห็นไหมครับ จะนูนๆนี่คือการ สังเกตดูนะครับนะ เห็นไหมครับ ในหลุมในโพรง อย่ามองข้าม เห็นไหมครับในหลุมในโพรงจะต้องมีคราบสกปรก เห็นไหมครับ ทุกจุดทุกที่ทุกมุม คือองค์ครู ถ้าเราดูพระสมเด็จ ถ้าเรา มันสังเกต ความผิดปกติในองค์พระ พระ ยิ่ง ในเนื้อพระในองค์พระไม่เหมือนกัน ยิ่งดีครับนั่นคือธรรมชาติ แต่ ทั่วองค์พระเหมือนกันหมดไม่มีอะไรผิดแปลกแตกต่าง เหมือนกันหมดทุกอย่าง อันนั้นถอยห่างไกลๆนะครับนะ เห็นไหมครับจากสีเข้มตอนนี้มาเป็นสีจางอีกแล้ว เห็นไหมครับ พอมาดูข้างๆเห็นไหมครับ หลุมตื้นๆเล็กๆน้อยๆคราบสกปรกเห็นไหมครับ คราบสกปรกคราบอะไรต่างๆเห็นไหมครับ แต่ละที่แต่ละจุดแต่ละมุม จะไม่เหมือนกัน นี่ครับถ้าเราเจอพระลักษณะแบบนี้ เห็นไหมครับ จะทำให้เรา มีประสบการณ์ มีความมั่นใจ เห็นไหมครับตรงนี้เห็นไหมครับจะเป็นอันนี้เป็นขอบข้างจะเป็นเม็ดขาวๆเห็นไหมครับ อันนี้เป็นรอยปริแต่รอยปริเขาแน่นเขาสนิทเขาหายเป็นแผลเดียวกัน เพราะ แผลลักษณะอย่างนี้จะเกิดขึ้นได้ก็คือจะต้องเป็นพระที่มีอายุ ร้อยกว่าปีร้อยห้าสิบปีร้อยหกสิบปี ในกรณีที่เป็น พระแท้ เห็นไหมครับ นี่อีกเม็ดหนึ่งตอนที่ผมชี้ไปทีแรก ตรงนี้เห็นไหมครับ อาจจะเป็น ไม้ ทานหรือไม้มงคล เพราะเราเห็นไหมครับ มีสูง ขรุขระไม่ราบไม่เรียบ แล้วเม็ดขาวๆนี่ก็คือ อาจจะเป็นเม็ดเหล่านี้ ที่มาปิด ตกลงมาใส่ เห็นไหมครับถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ก็เป็นผงพุทธคุณ เพราะ ไม้จะไม่เกิดการงอกของปูนเปลือกหอย เห็นไหมครับเราดูไปด้วยกันเห็นไหมครับ นี่ครับ อันนี้ เห็นไหมครับจะมี สูงต่ำขรุขระ เห็นไหมครับ ถ้าเราเจอพระลักษณะแบบนี้ นี่แหละครับดูแล้วก็จดจำไว้ครับผม คลิปของผมหลายๆคลิป จะมีจุดนี้ที่ เด่นชัดที่สุด เพราะจุดนี้เป็นจุดแคบๆแล้วกล้องก็จะ จับภาพได้ชัด เห็นไหมครับเม็ด เม็ดนี้ เห็นไหมครับ อาจจะเป็น เนื้อผงพุทธคุณคือผงอิทธิเจผงปัทมังผงตีนิสิงเหผงมหาราช อันนี้แยกแยะนะครับนะเห็นไหมครับ พอ ภาพจับได้คมชัด สิ่งที่เราเห็นในพระองค์นี้เห็นไหมครับ ขอบข้าง แทบจะไม่มี ชั้นต่างๆของการตัด มีบ้าง เล็กๆน้อยๆ พระลักษณะแบบนี้ ที่ผมเคยทำคลิปมาคือ น่าจะมีส่วนผสมของข้าวสุก หรือไม่ก็ อะไรต่างๆที่เขาพูดพูดมาคือเศษอาหาร ที่เราดูแล้วเห็นไหมครับจะไม่เหมือน ปูนเปลือกหอยเห็นไหมครับ คือผิวจะครุขรุขระขระไม่ราบไม่เรียบ เห็นไหมครับ พอพระที่เกิดจากการตัด หลักฐานที่เขาทิ้งไว้ก็คือ เห็นไหมครับ พระตัดจากตรงนี้ลงมา เม็ดมวลสารแต่ก่อนอยู่ตรงนี้ พอโดนใบตัด เขาก็จะเคลื่อนลงมา สิ่งที่ทิ้งไว้ก็คือร่องรอยของการเขยื้อน ถ้าเราเจอแบบนี้ก็เป็นการยืนยันได้ว่าเป็นพระที่ตัดขอบข้างด้วยมือ เห็นไหมครับ พระถ้าเราเจอแต่ละจุดแต่ละที่ เราสามารถบอกได้อธิบายได้ว่า จุดเหล่านี้เกิดจากอะไร เห็นไหมครับ ในหลุมในโพรงในบ่อจะมีคราบสกปรก เห็นไหมครับ จะมีคราบสกปรก เห็นไหมครับ พระที่มีอายุเป็นร้อยๆปี จะต้องมีหลักฐาน เห็นไหมครับ ก็เหมือนคนแก่ คนแก่ไม่ใช่ว่าพอไปดูผิวแล้วผิวเต่งตึงเหมือนเด็กห้าขวบสิบขวบ ไม่ใช่ครับ พระก็เช่นกัน เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูขอบข้างอีกด้านหนึ่ง เห็นไหมครับ ทุกจุดที่มีหลุมมีโพรง จะต้องมีคราบ เห็นไหมครับ คราบสกปรกที่ฝังลึกลงไป เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ จะต้องมีคราบสกปรกที่ฝังลึกลงไป แล้วสิ่งที่เราเห็นภาพชัดๆ นี่ก็คือ มวลสาร อันนี้ผมคิดว่าเป็นปูนเปลือกหอย แต่ว่ายังไม่งอกโผล่พ้นออกมา เห็นไหมครับ หรือไม่กับเป็นผงพุทธคุณ นี่แหละครับ สิ่งที่ผมต้องการคือให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ดูคลิปแล้ว แยกแยะ เห็นไหมครับ ในหลุม ทุกหลุมจะต้องมีคราบสกปรก ในกรณีที่เป็นพระแท้ เห็นไหมครับ ก็ผ่านไปอีกหนึ่งองค์นะครับเนาะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผม หลังจากได้ดูคลิปแล้ว ก็กราบขอบพระคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่เข้ามารับดูรับชมคลิป ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมครับผม ผมก็จะทำคลิปแบ่งพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ได้รับดูรับชมกัน ก็สำหรับท่านที่เข้ามารับดูรับชมคลิปนี้ ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ รวยๆ เฮงๆ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ คลิปนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ เจอกันคลิปหน้า ครับผม ขอบพระคุณมากๆครับ